นี่นะฮะสเต็ก เนื้อวัวจากอเมริกาคุณน้าหิ้วมานะครับนึกถึงตอนไปเรียนอเมริกาแล้วชอบมากนะฮะกินกับข้าวนะฮะนิว
นิวยอร์กไม่จ้ะ เขาเรียกนิวยอร์กเลยนะ
เป็นนิวยอร์กสเต็กนะครับ
นิวยอร์ก strip
นิวยอร์กนิวยอร์ก strip นะฮะ แล้วเรามาหั่นกินนะฮะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็แบบมาเหยาะซอสตากระต่ายนะฮะตาไก่งวงสินะท่านผู้ชมนะฮะเหยาะเหยาะนะฮะ
มันเดี๋ยวหล่น
เหยาะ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 
มาให้มันเป็น Worcester sauce นี่
เหยาะเหยาะ ฮะ
เปรี้ยวใช่ไหม
ฮะใช่ครับ นะครับเราเราลองทานนะครับเนี่ยฮะ
มันก็ไม่ได้รสชาตินี้ที่แท้จริง
ลองทานนะครับเนี่ยครับ
Yeah ยี่ห้อนี้ Solo Rose มันเป็น มันเป็นแบบนี้อะ like the twist cap.
โอเค
มันเป็น twist cap มันถึงได้หักมันถึงได้ไหลออกง่ายนะ
อืม อืมอร่อยมากครับ
ขนาดขนาดห่ออย่างหนาเลยนะตรงคอมันอะเลือดอะมันมัน pressure มากกว่า
มันมันมันมีแอร์มันมัน
อืม
ใต้
อืมข้าวอร่อยมากครับ
อยู่มันอยู่ข้างบนนะอย่าลืมนะว่ามันมีแรงอัดเยอะนะ
I know, because I drink at least five of these pretty often.
มันกดอากาศ